สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับรายการใหม่นะครับผมของทาง Erena นะครับ โดยจะเป็น Erena Industry Update นะครับผมก็จะรวบรวมเรื่องราวนะครับผมเกี่ยวกับในอุตสาหกรรมวงการเกม หรือเทคโนโลยีนะครับใหม่ๆประจำสัปดาห์นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยเราก็จะมาเจอกันทุกวันอาทิตย์นะครับผมเริ่มวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกเลยนะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรบ้างสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ข่าวแรกนะครับผมก็ เป็นเรื่องราวข้อพิพาทนะครับผม
On August 13th, one of the biggest games in the world disappeared from the App Store.
ระหว่าง Apple กับทาง Epic Games นะครับผมโดยล่าสุดนะครับ Apple ได้โต้กลับ
Fortnite had implemented its own in-app payment system, bypassing Apple's in-house payment network and violating the App Store's rules.
Epic นะครับ หลังจากที่ Epic นะครับผมได้ยื่น ร้องเรียนกับศาลนะครับเมื่อวัน ศุกร์ที่แล้ว ขอร้องให้ศาลตัดสินบังคับ ให้ Apple นะฮะ
But when Apple followed through on its policies and kicked Fortnite off the store, the company got a big surprise.
ยอมนำ Fortnite กลับ ลงสู่ App Store นะครับ ผม Apple ก็ได้โต้ กลับนะครับด้วย การฟ้องร้อง Epic นะครับผมโดย เหตุผลของทาง
Fortnite had a 65-page lawsuit set to file as soon as they got banned,
Epic นะฮะในการร้องเรียนก็ เนื่องจาก จำนวนผู้ เล่นบน iOS นะครับได้ลดลงกว่า
complete with an extended video parodying Apple's iconic 1984 commercial.
60% ซึ่ง iOS นั้นก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดสำหรับ Fortnite นะฮะและ Apple ก็ไม่ยอมให้ Epic สมัครบัญชีผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่อย่างน้อย 1 ปีนะครับ ซึ่งพวกเขามองว่าเป็นการปิดกั้นที่ไม่ยุติธรรม
Epic set up trap,
โดยทาง Apple เองก็ โต้กลับว่าการกระทำของ Epic นะฮะ
and Apple walked right in.
เหมือนกับ
Epic pulled the same trick on Google too, so it's getting to take on both major app stores at once.
Trojan Horse นะครับ ผม แล้วก็ทาง Epic ได้แอบวางแผนนี้อยู่เบื้องหลังมาสักพักแล้ว นะครับ ซึ่งทาง Apple เนี่ย
But there's way more at stake here than just Fortnite.
มีการเรียก ร้องค่าเสียหายนะครับ แล้วก็หวังว่าศาล จะเห็นชอบ
With the App Store, Apple revolutionized the way we distribute software to mobile devices.
นะครับนอกจากนั้นระบบ Sign in with Apple นะครับผมบน บัญชี Epic ก็จะใช้ได้ ถึงแค่วันที่ 11 กันยายน
Google followed that model on Android, and the two companies have been at the center of mobile software distribution ever since.
นี้เท่านั้น นะครับและทาง Epic เนี่ยได้บอกให้ผู้ใช้แก้ไขการ Sign in ตรงนี้บน Epic ด้วยนะ
It's an incredibly powerful position to be in.
ครับ ข่าวต่อมานะครับผม Valve ได้ออกมาเผยความนิยมนะครับของซีรีส์ GPU RTX 2000 นะครับ โดยการสำรวจฮาร์ดแวร์นะครับของทาง Steam นะฮะโชว์ว่า GPU ของผู้ใช้ Steam ทั้งหมดนะครับผมเป็น NVIDIA มากถึง 73%โดยซีรีส์ RTX 1000 นะครับมีความนิยมมากที่สุด และ GTX 900 นะครับรองลงมา โดยในระหว่างที่ RTX 2000 นั้นน้อยอยู่พอสมควรนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 11% ของ GPU ของ NVIDIA ทั้งหมดนะครับ ด้าน CPU แบบ 4 core นะครับผมที่นิยมที่สุดก็อยู่ที่ 45.76% นะครับผมส่วน 6 core ก็อยู่ที่ประมาณ 25.28% นะครับ ด้าน RAM นะครับผม RAM 16 GB นะครับผมนั้นนิยมที่สุดนะครับผมอยู่ที่ 41.21%ส่วนแบบ8 GB นะครับผมตามมาที่ 31.74% นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับผมผู้ใช้มอนิเตอร์ระดับ 1080p นั้นเยอะที่สุดนะครับผมที่ประมาณ 65% 1440p แล้วก็ 4K เนี่ยก็มีระดับโตขึ้นนะครับผมแต่ก็อยู่ที่ประมาณ 6.5 นะครับผมแล้วก็ 2.2%เท่านั้นนะครับ ด้าน VR กันบ้างนะครับผมตัว Oculus Rift นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 23%นะครับผมตามมาด้วย HTC Vive นะครับผมที่ 21%ส่วน Valve Index นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 15.5%นะครับ ข่าวต่อมานะครับผมเป็นส่วนของ Xbox Academy นะครับผมโดยเป็นศูนย์ฝึกนะครับของทาง Xbox นะครับผมซึ่งก็มีหลายอย่างเลยนะครับให้ได้เรียนรู้นะครับผมก็อย่างแรกนะครับผมเป็น Free Digital Workshop นะครับสำหรับผู้ที่ชอบแล้วก็สนใจในกระบวนการพัฒนาเกมนะครับการออกแบบเพื่อปลูกฝังแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักพัฒนาเกมรุ่นใหม่นะครับโดยเวิร์กช็อปจะมีขึ้นตลอดเดือนกันยายนนะครับแล้วก็จัดโดยทางด้าน East London Arts and Music นะครับผมแล้วก็ Playground Game นั่นเองนะครับโดยเวิร์กช็อปนี้ก็จะเป็นออนไลน์นะครับแต่ก็มีการสมัครนะครับผมแล้วก็จำนวนที่รับก็มีจำกัดอยู่ โดยหลักๆทางเวิร์กช็อปนี้ก็จะมีการใช้ Unity Engine นะครับเป็นหลักนะฮะในการแสดงให้เห็นว่านักพัฒนาเกมเนี่ยใช้เครื่องมือยังไงนะครับผมแล้วก็ทำอะไรในการสร้างสรรค์เกมใหม่ๆนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของเชนมิลนะครับผมอนิเมะที่จะสร้างขึ้นมาแล้วนะครับผมโดยมีจำนวนประมาณ 13 ตอนนะครับเน้นในเรื่องของตัวเอกริวฮาซุกินะครับผมกับการตามหาผู้ที่ฆ่าพ่อของเขานั่นเองนะครับจัดทำโดย Telecom Animation Film นะครับผมจากประเทศญี่ปุ่นที่เคยทำลูแปง3นะครับผมแล้วก็ Tower of God นะครับผู้กำกับก็คือซากุระอิชิคาระนะครับผมมีผลงานก็คือ One Punch Man ในซีซั่น2นั่นเองนะวันฉายก็ยังไม่ได้มีการระบุนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็คือแชมเปี้ยนคนใหม่ของ LOL นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับ โดยก็คือเซราฟีนนั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา Riot นะครับผมได้ใช้อินฟลูเอนเซอร์คนนี้นะครับในการโปรโมท LOL โดยมาในสไตล์ VTuber นะครับผมเธอมีผมสีชมพูนะครับผมชอบลงรูปแมวแล้วก็รูปคุณพ่อของเธอนะครับ จากนั้นก็มีการโพสต์ถึง LOL นะครับเป็น Easter egg ต่างๆนะครับมีการ cover เพลงของวง KDA ด้วยนะฮะโดยล่าสุดก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเธอจะเป็นแชมเปี้ยนตัวต่อไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะมีการร่วมวงกับทาง KDA ด้วยนะครับ ข่าวต่อมาเป็นเรื่องของ Nintendo Switch นะครับผมโดยทาง Bloomberg นะฮะได้ออกมาแก้รายงานอีกครั้งเกี่ยวกับตัวเลขการผลิต Switch นะครับผมโดยครั้งนี้ก็เพิ่มเป็นจำนวนมากถึง 30 ล้านเครื่องในปีนี้นะครับ ซึ่ง Switch ในปีนี้เนี่ยขายดีมากๆ จนขาดตลาดนะครับผมในหลาย ๆ แห่งทั่วโลกนะครับผมรวมไปถึงที่ญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ยังมีรายงานด้วยนะครับว่าทาง Nintendo เนี่ยขอร้องนะฮะให้ผู้สร้างเกมที่ทำเกมให้กับ Switch เนี่ยสร้างเกมให้ support 4K ได้แล้วในตอนนี้นะครับซึ่งก็ทำให้ข่าวลือเรื่อง Switch ตัวใหม่นะครับซึ่งจะมีสเปคที่ดีขึ้นนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าการจะรัน 4K ได้นะครับผมก็ต้องมีเครื่องที่มี CPU แล้วก็ GPU ที่ดีกว่า Switch ในรุ่นปัจจุบันอย่างแน่นอนนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมเป็นข่าวของ Cyberpunk 2077 บ้างนะครับผมซึ่งก็มีการยืนยันแล้วว่าจะไม่มี Micro Transaction แน่นอนนะครับในโหมด Single Player นะครับแต่ว่าในตัวออนไลน์นะครับผมโหมด Multiplayer ของตัวเกมเนี่ยที่จะตามมาทีหลังนั้นจะมี Micro Transaction นะครับแต่ว่าเป็น Micro Transaction ที่ทางผู้พัฒนานะครับบอกว่าจะให้เกียรติลูกค้าแล้วก็แฟนๆของเกม
When Cyberpunk 2077 releases on the 19th of November, one of the first decisions I need to make in the game might also be one of the toughest.
อย่าง แน่นอนนะครับซึ่งการซื้อ ขายเนี่ยจะทำให้เกมเมอร์ เนี่ยสบายใจอย่าง แน่นอนที่จะซื้อนะครับแล้วก็ ไม่มีผลต่อการเล่นเกมแต่อย่างใดนะ ครับ
What life path?
ข่าวสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผม AMD นะฮะเตรียมเปิดตัว CPU แล้วก็ GPU รุ่นใหม่ในเดือนหน้านะครับ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยทาง NVIDIA นะครับได้เปิดตัว GPU หรือว่าการ์ดจอซีรีส์ใหม่ไปแล้วนะครับผมก็คือ GTX 30 นะครับ โดยทาง NVIDIA บอกว่าดีกว่าซีรีส์ GTX 20 เป็นเท่าตัวเลยนะครับผมอีกทั้งยังมีราคาที่ดีกว่าด้วยนะฮะซึ่งทาง AMD นะครับผมก็เตรียมเปิดตัว GPU ใหม่ของตนเองนะครับผมในวันที่ 28 ตุลาคมที่จะมาถึงนี้นะครับโดยก็ยืนยันว่าจะมี GPU รุ่นใหม่ๆนะครับในซีรีส์ Radeon RX 6000 นะครับผมซึ่งใช้โครงสร้างของ RDNA 2 สำหรับ Ray Tracing นะครับผมแบบรวดเร็ว แล้วก็ Real Time ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นโครงสร้างกราฟิกเดียวกับของ PlayStation 5 นะฮะ แล้วก็ Xbox Series S แล้วก็ X นั่นเองนะครับ ซึ่ง AMD ก็จะมีงานเปิดในวันที่ 8 เดือนตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเปิดตัว CPU รุ่นใหม่นะครับ ที่ใช้โครงสร้างของ Zen 3 นะครับผม ทางนี้รายละเอียดด้าน CPU เนี่ยยังไม่ได้มีออกมามากนักนะครับ แต่ก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ Erena Industry Update นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากรายการใหม่รายการนี้ไว้ด้วยนะฮะเราจะมาเจอกันทุกวันอาทิตย์นะครับสำหรับสรุปข่าวสารนะฮะในส่วนของอุตสาหกรรมวงการเกมหรือว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะฮะไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับผมแล้วก็ไปตามแฟนเพจที่ Erena บน Facebook ด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ